สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้ สร้อยคอ สร้อยเงินมานะ เป็นเงินเก่านะฮะเงินเปอร์เซ็นต์ดีเลยนะ925นะครับ นี่ ต่อ925เนาะเงินเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ <coughs> เป็นสร้อย3ห่วงนะครับผมนี่ ต่อ925นะ เห็นไหมนี่ สวยนะครับสวยสมบูรณ์นะ ลายสวยด้วยนะครับ นี่ฮะ หนัก39กรัมกว่านะครับ เอามาแบ่งปัน FC กันเนาะ นี่ สวมคอได้เลยนะ นี่ฮะ3ห่วงนะครับ ห้อยพระได้3องค์นะ นี่ฮะ ยาวนะครับ สวมคอได้เลยนะไม่ต้องปลดนะ ไม่ต้องแกะตะขอนะครับ ซื้อมานานแล้วแหละ แล้วก็ลืมติดอยู่ในกระเป๋านะ <coughs> นี่ฮะ สวยครับน่าใช้ แบ่งปันให้ FC ไปใช้เนาะ ไปชั่งให้ดูทีนะครับ โอ้ ชั่งยากนิดหนึ่ง สร้อยก็ใหญ่ แต่ชั่งมันเล็กเนาะ เอาคร่าวๆนะ นี่39จุดเอาตีว่าผมตีแค่39เนี่ยประมาณนี้นะ3,500นะครับผม อันนี้ถ้าไปทำใหม่ไปซื้อใหม่ไม่ได้แน่นอนนะครับ อันนี้ตกกี่บาทอ่ะ2 บาทกว่า ซื้อใหม่ต้องมี 5-6 พันนะ39 กรัมกว่านะครับ2 บาทกว่านะครับ สร้อยเงินถ้าเราไปทำใหม่เดี๋ยวนี้มันจะได้เงินแบบ ไม่ใช่เงินเก่านะครับ จะเป็นเงินแบบ ผสมนะเงินสมัยใหม่ อันนี้เงินเก่านะฮะ <coughs> 3,500เอางี้นะเอาไวๆเอา 3,000 ถ้วนแล้วกันเนาะ นะครับผมเอา 3,000 ถ้วนนะ นะฮะใครซื้อได้ซื้อนะครับผมราคานี้ไม่ได้ลดแล้วนะ หนักตึ๊บเลยนะ แบ่ง FC ไปใช้นะ3ห่วงด้วยนะครับ เอาเน็ต 3,000 ถ้วนนะฮะ เปิด 3,500 นะครับ39 กรัมกว่า นะครับผม น้ำหนักก็จะมีเหลื่อมล้ำตาม นิดหน่อยนะเพราะว่ามันชั่งยากนิดหนึ่ง แต่ไม่ต่ำกว่า39 กรัมแน่นอนนะครับผม นะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะครับผม ใครชอบทักมาให้ไวนะแบ่งไปใช้นะครับ สวมคอได้เลยนะไม่ต้องแกะตะขอนะครับ3ห่วง ห้อยพระได้3องค์นะ เงินแท้925นะครับผม โอเคนะครับ